สวัสดีครับผมเดียวไทยนะครับวันนี้ได้นำเหรียญพระยาพิชัยดาบหักนะครับจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเพื่อนๆมา ให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับ เหรียญพระยาพิชัยดาบหักพ.ศ. 2513นะครับเพื่อนๆ อย่างนี้ตามประวัติก็มีการปลุกเสกนะครับโดยเกจิอาจารย์จำนวนมากนะครับ กว่า100รูปนะครับ เกจิที่ มีชื่อเสียง ต่างๆที่เรารู้จักกันก็คืออันดับหนึ่งที่เขารู้จักก็คือหลวงปู่ทิมวัดหานไร่นะครับ หลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะครับหลวงพ่อเกษม หลวงพ่อเกษมก็มาด้วยนะครับ มีหลายๆเกจิมาร่วมนะครับเพื่อนๆหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับหลวงพ่อแช่ม ด้วยนะครับวัดดอนยายหอม หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีครับ หลวงปู่ทูบวัดแคนางเลิงครับมีเกจิเยอะๆจำนวนมากนะครับ ที่เข้ามาร่วม หลวงพ่อคูณก็มาร่วมนะครับ มีเกจิจำนวนมากนะครับ หลวงปู่ศรีวัดสแกก็มีนะครับ หลวงพ่ออุตมะก็มานะครับ พระอาจารย์ฟั่นก็มานะครับ หลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกก็มาร่วมครับ ดังนั้นเหรียญนี้ก็คือทำไมครับมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างยิ่งครับเนื่องจากมีเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงจำนวนมากแล้วก็รวมถึงมีพระสังฆราชนะครับ มาเป็นประธานนะครับ พระสังฆราชวัดมกุฏกษัตริย์นะครับมาเป็นประธานในการ ทำพิธีนะครับ เอาไว้ลองดูนะครับ อันนี้เหรียญสภาพใช้นะครับ สภาพใช้แต่ก็ยังมีตำหนิต่างๆที่ยังเห็นได้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆลองดูนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะเห็นตรงนี้ 2513 อยู่นะครับ 2513 นะครับ 2513 ครับ เรายังพอเห็นนะครับ เพื่อนลองดูขอบนะครับ สภาพไทยก็ยังเห็น ตำหนิต่างๆนะครับเพื่อนๆ ครับ ผมเดียวไทยแนะนำให้เพื่อนๆสะสม เหรียญพระยาพิชัยดาบหักจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ พ.ศ. 2513 นะครับ โดยเฉพาะเกจิอาจารย์ที่มีชื่อก็คือของจังหวัดอุตรดิตถ์ก็คือหลวงพ่อจันทร์วัดหาดสองแควนะครับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมเดียวไทยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ